สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ Facebook นะครับ พบกับช่องหลงฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จะมาสอนทำหมักไก่ก่อนนะครับ สูตรหมักไก่กันนะครับ หมักไก่ก็มีนะครับนี่ผักชีนะครับ เครื่องปรุงผักชีนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ทำตำเนี่ยหมักหมูด้วยนะครับเนี่ย หมูประมาณ 10 กิโลนะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะหมักสอนหมักไก่เลยครับหมักไก่ที่ร้านที่ผมขายนะครับ ครับเดี๋ยวหั่นผักชีก่อนนะครับ นี่ครับผักชีเสร็จแล้ว ตามด้วยกระเทียมนะกระเทียม ตำเลยครับ โอเคแหลกแล้วนะครับ แหลกแล้วนะครับ อันนี้ก็ ถึงเวลาปรุงนะครับ ปรุงก็ใส่ประมาณ ไก่กับตับ10 โลก็ใส่ประมาณสักไม่ต้องเยอะนะครับใส่เพื่อความหอมนะครับเนี่ยประมาณสัก ช้อนหนึ่งครับ ช้อนหนึ่งแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บ1 กิโล1 กิโลนะครับซื้ออย่างดีนะครับน้ำตาลปี๊บซื้อแบบตัวที่มันเละๆครับเนี่ย มันมี2ตัวครับตัวถูกอ่ะมันจะแข็งนะครับ ตัวถูกมันจะแข็งเวลาเราผสมเนี่ยมันจะกว่ามันจะแตกกว่ามันจะละเอียดยากครับตัวนี้เละๆหน่อย โลนึงนะครับใส่ประมาณโลนึง ตัด ใช้ของดีนะครับ ใส่เลยนะครับ1 กิโล นะครับ1 กิโลน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ตัวนี้มันจะหวาน มันจะหวานคนละอย่างนะเราเติมน้ำตาลทรายลงมา อันนี้มันหวานหวานจืดๆออกหวานออก ยังไงอ่ะ มันหวานไม่เต็มที่หวานไม่เยอะนะครับเราไก่อ่ะมันต้องเพิ่มความหวานนิดนึงครับมันต้องหวานนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งของครึ่งกิโลครับครึ่งของ250 กรัมประมาณนะผมกะเอานะครับ250 กรัม รสดี ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรส 1 2 3 4ครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเยอะนะครับนี่เราหมักเผื่อไว้หลายวันนะครับ ใช้ได้ประมาณ15 กิโลนะครับของรวมทั้งไก่รวมทั้งตับ15 กิโล รสดีเสร็จก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ10 กิโลนะครับ10 กิโลใส่10 ช้อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับอย่าเอาซอสปรุงรสมาใส่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวไก่แล้วก็ตัวตับเอาไว้หลายๆวันมันจะเปรี้ยวนะครับ ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับ ซีอิ๊วขาวเสร็จก็ น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย ในกรณีหมักไว้10 กิโลชุดหนึ่งนะครับน้ำตาลปี๊บโลหนึ่งก็น้ำมันหอยก็เกือบขวดนึงนะครับ น้ำมันหอย ใส่ไป น้ำมันหอย เอาคน นี่ครับ เกือบขวดอ่ะเกือบหมดขวดนะครับไม่ต้องใส่หมดขวดนะครับเหลือไว้หน่อยหน่อย แล้วก็ น้ำมันนะครับน้ำมันพืช ใส่เพื่อ น้ำมันพืชใส่ไปนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อความเงางามนะครับเพื่อความสวยงามครับ เวลาเราย่างรอลูกค้าเนี่ย เราย่างรอลูกค้าเนี่ย พอตอนร้อนๆอ่ะมันจะเงาอยู่ครับถ้าเราไม่ใส่น้ำมันแต่พอมันเริ่มเย็นอ่ะมันจะแข็ง มันจะแข็งกระด้างครับ จะแห้งแข็งกระด้างเลยไม่น่าทานนะครับ แล้วก็ พริกไทยนะครับ พริกไทยใส่ขวดหนึ่งเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ตำเอานะพริกไทยเพราะว่า เวลามันตำแล้วมันไม่ค่อยละเอียดครับมันเวลามันกินบางคนกินไม่เขาไม่ชอบพริกไทยมันไปโดนเม็ดพริกไทย ที่เราตำไม่ละเอียดอ่ะ มันก็ ไม่อร่อยมันจะเสียรสชาติเขาคนที่เขาไม่กินอ่ะ ซื้อพริกไทยยี่ห้อดีๆนะครับขวดละ20 กว่าบาทใส่ไปขวดหนึ่งเลยนะ ผมซื้ออย่างซองมาเพราะว่าผมต้องหมักหมูด้วยใช้เยอะ พริกไทยนะครับ ถ้ามีขวดใส่ขวดหนึ่งไปเลยนะครับ นี่พริกไทยมียี่ห้อนะครับ ใส่ขวดหนึ่งไปเลย สีผสมอาหารนะครับ เป็นสีเหลืองไข่นะครับ5 ซองสีเหลืองไข่5 ซองนะครับใช้อย่างซองนะครับอย่าไปใช้อย่างน้ำ ใส่นะ5 ซอง บางคนก็ใช้สีแดงครับผมว่าสีแดงมันไม่น่ากินนะครับ สีแดงไม่สวย นะครับ ใครจะใส่ ผงนัวก็ได้ครับชูรสอ่ะแต่ผมไม่ใส่นะครับใส่ก็ได้สักช้อนหนึ่งแต่ผมไม่ใส่ นี่ครับแล้วก็บีบให้เข้ากัน เห็นไหมครับน้ำตาลตัวเนี้ย น้ำตาลปี๊บตัวเนี้ยมันจะกระบีบง่ายครับมันจะละลายไว ใช้ของดีนะครับ บีบให้เละเลย กระเทียมพริกไทยไม่ต้องเยอะครับใส่ มันใส่แค่ให้หอมอะย่างแค่หอมอย่างเดียวดึงดูดลูกค้า น้ำหมักตัวนี้อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ถ้าแช่ตู้เย็นนะอยู่ได้เป็นเดือนเลยที่ผมทำเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์โดยไม่ต้องแช่เย็นนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเองละลายแล้ว นะครับเดี๋ยวผมไปล้างไก่ก่อนเดี๋ยวผมจะมา ทำวิธีเสียบราดให้ดูครับต้องใช้ขนาดไหน เอาละครับ หลังจากที่เราล้างไก่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไก่นี่ให้ใช้เนื้อสะโพกนะครับเนื้อสะโพกไก่นะครับ สะโพกไก่ อย่าไปใช้เนื้อหน้าอกนะครับถ้าใช้เนื้อหน้าอกมันเนื้อไก่มันจะแข็ง แข็งไม่นุ่มครับไม่อร่อย เนี่ยเนื้อสะโพกครับตัวนี้ เหลืออีกอย่างนึงที่ถ้าเราไปร้านไก่เราเรียกเขาเรียกว่า shoulder นะครับมันจะมี shoulder สวยกว่านี้นะนี่ผมซื้อไปซื้อห้างมานะครับ นี่ ครับ ก็ หั่นไก่แล้วเนี่ยน้ำจิ้มที่เราหมักไว้นะครับ ที่เราผสมไว้ คนก่อนคนก่อนให้เข้ากัน นี่นะครับ เราอย่าไปผสมเลยไปผสมกับไก่เลยนะครับเนี่ยเราผสมข้างนอกต่างหากน้ำราดของเราต่างหากเนี่ย เดี๋ยวคนให้เข้ากัน คนเสร็จแล้วก็เทเลยครับ เท พอแล้วครับ นะครับ เทแค่ให้มัน อย่าให้มันน้ำจึงครับให้มันทั่วถึงก็พอครับให้มันทั่วถึงกันก็พอ เห็นไหมครับ นี่ครับประมาณนี้ อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนหน่อยนะครับเพราะอยู่ในห้องทำในห้อง นะครับ คนเข้ากันนะครับ ที่นี่ ใครจะใส่นมสดก็ได้นะครับ เป็นนมสด แต่ผมไม่ใส่นะครับไก่มันนุ่มอยู่แล้วครับไก่เนื้อสะโพกเนี่ย นมสดมันก็จะเสียเร็วนะครับ ใครจะใส่ก็ได้ถ้าคนไหนก็เริ่มย่างน้อยๆก็ ใส่นมสดหน่อยใส่นมสดหน่อยก็ได้ นะครับ โทษทีนะครับ นมสดเยอะ ครับ ก็เสียบครับใช้ไม้เบอร์7นะครับเบอร์7อ้วน นะ เสียบจัดเรียงให้มันสวยครับเดี๋ยวพอเราไปแช่น้ำแข็ง พอมันเจอความเย็นมันก็จะเซ็ตตัวมันก็จะสวยอย่างเงี้ย เนี่ย แค่นี้ครับ นี่ครับ10 บาทเนี่ย10 บาท อย่าให้มันเล็กเกินไปอย่าให้มันใหญ่เกินไปครับ เวลาเอาไปแช่นะครับอย่าไปแช่ตู้เย็นนะครับผมบอกเลย ต้องแช่ในถังน้ำแข็งครับน้ำแข็งใส่ลังแบบนี้ ลังแบบนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งโปะให้ทั่วครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์ ถ้าไม่ใส่นมนะครับ เสียบแบบนี้ แล้วเวลาคุณขายของป้ายสำคัญสุดนะครับ ป้ายเขียนบอกลูกค้า อาจจะเขียนอะไรให้มันสะดุดตานะครับ อาจจะเป็น ไก่ย่างนมสดหรืออะไรก็ว่ามาให้มันดู ไก่ย่าง10 บาทข้าวเหนียวร้อนๆ5 บาทอะไรก็ว่าไปครับ มันเป็นการ สะดุดตาให้ลูกค้าเข้ามาครับ และเวลาย่างนะครับ อย่าไปย่างรอลูกค้าเยอะนะครับ ถ้าเรายังไม่มีลูกค้าประจำเนี่ย เราไม่มีลูกค้าประจำอ่ะ เราย่างน้อยๆก่อนครับ อย่าเพิ่งไปหวังเยอะครับ เอาลูกค้าก่อน เอาลูกค้าก่อน ย่างให้มีกลิ่นให้มีควันตลอดเวลาครับเนี่ย10 บาท เดี๋ยวไปพอมันเจอความเย็นจะเซ็ตตัวสวย หรือใครจะใส่นมสดก็ใส่ได้ครับ เทใส่ได้เลย ของผมก็ไก่มันก็ไม่ ร้านผมมันที่ไหนไก่มันก็มีครับ ก่อนจะมาถึงร้านผมอะร้านผมจะเน้นหมูซะเยอะ ก็หมูไปวันละ10 โลเราก็เอาไก่ไปแจม เผื่อลูกค้าเขาเบื่อหมูเบื่อหมูก็ได้กินไก่ครับ เรามีตัวเลือกให้ลูกค้า ลูกค้าเขาจะได้ไม่ทิ้งเราครับ มีไก่ มีตับ มีเครื่องในอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ10 บาท ถ้าทำขายดีก็กำไรดีครับ ไก่มันถูกกว่าหมูเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำตับกันต่อ เอาแล้วครับ คราวนี้ก็มา หมัก มาเสียบกึ๋นกับตับนะครับกึ๋นนะครับ อันนี้กึ๋นไก่ครับ มาถึงเราก็แบ่งครึ่งครับ ร่องให้หน่อย ให้น้ำหมักมันเข้า นี่ก็เสียบนะครับ ถ้ากึ๋นใหญ่ก็เสียบประมาณสัก แล้วดูเอาครับกะกะเอาครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้มันขายได้ครึ่งกำไรครึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยครับ10 บาท วางไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง วางแล้วก็ราดน้ำทีหลังเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเสียบเกินก่อน นี่ครับเสียบไปเรื่อย ขาย10 บาทไปเลยครับอย่าไปขาย5 บาทเสียเวลาเสียบ เนี่ย ของมันอร่อยครับยังไงก็กิน ไปเรื่อย โอเคครับขอเวลาเสียบแป๊บนึงเดี๋ยวเสียบตับให้ดูครับ ครับเนี่ย เรียงอย่างนี้เรียงแบบนี้นะครับ เรียงแบบนี้นะครับ อันนี้เกินนะครับ เรียงแบบนี้เสร็จก็นี่ครับ ลาดค่อยๆลาดนะครับ ทำไมถึงทำงี้ครับถ้าเราไปหมักเลยอ่ะถ้าเราไปทำเอาน้ำหมักแล้วไปใส่ก่อนแล้วเรามาเสียบทีหลังอ่ะมันจะลื่นครับเสียบลำบากเนี่ย ลาดแบบนี้ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปแช่เย็นเดี๋ยวน้ำก็น้ำหมักเนี่ยมันก็จะละลายถึงกันหมดนะครับลาดไป บางๆครับ เห็นไหมครับเนี่ย แค่นี้พอ เดี๋ยวพอเราเสียบตับ วางอีกชั้นหนึ่ง เราก็ราดเดี๋ยวน้ำหมักมันก็ทั่วถึงกันหมดนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราเสียบตับนะครับ อันนี้เป็นตับนะครับนี่ ตับมันมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมาแบบนี้เลยเราก็มาตัดครึ่งอันเล็กเนี่ยครับ เนี่ย ตัดเป็นสองอันนี้นะครับเนี่ย ตับอันเดียวแต่เราขาย10 บาทนะครับ เราเสียบอันเล็กก่อนเสียบเราเสียบตับครับเสียบนี้ เสียบอันนี้กันนะ แล้วก็โค้งไม้ แล้วก็ตับตัวนี้นะครับ เสียบงี้งัดขึ้นแล้วก็งัดลงแล้วก็งัดขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้มันดิ้นนะครับ เนี่ย10 บาท นี่นะครับ ตับให้ดูให้สีนี้นะครับเวลาไปซื้อตับเนี่ยสีแดงๆครับ ถ้าไปซื้อสีซีดซีดมานะเสียบย่างไม่ได้ครับหลุดหมดเลยเละหมดเลยตัวเนี้ยเพราะเราตับเราไม่ได้ย่างไม่ได้นึ่งครับ บางเจ้าที่เขาขายเขาเอาไปนึ่งก่อน ของเราเนี่ยไม่ได้นึ่งครับย่างสดเลยโอเค ขอเวลาเสียบแป๊บนึง โอเคครับตับก็นี่ครับเสียบเรียบร้อยแล้ว เอาตับไว้ข้างบนนะครับเอาเกลือไว้ข้างล่างตับมันจะได้ไม่เละนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ราดเลยครับนี่ ใช้ช้อนนะครับ ราด นะครับแค่นี้นะครับเนี่ย แค่น้ำเหลือเต็มเลยเนี่ย นี่ผมไม่แช่ตู้เย็นนะผมไว้ในครัวเนี้ยฝาปิดไว้อยู่ได้1 อาทิตย์กันเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าของหลงฟาดเรียบ channel เลยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ I can order ครับทีเด็ดคือหมูครับ ทีเด็ดของผมคือหมู ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ